จังหวัดเนี่ยสนับสนุนก็ก็มาร่างคำสั่งมาโดยในคำสั่งนั้นเอาผู้ว่าเป็นประธานเลย แล้วก็เอาเครือ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าหากว่าเออ สามารถเอาเข้าไปในกรของจังหวัดได้เนี่ยเดี๋ยวจังหวัดก็จะประมวลประมวลแล้วก็นัดประชุมกรอสักครั้งหนึ่งอะไรอยู่ตรงนั้น ที่สามารถที่ทำให้มันยังไม่ ลุล่วงไปได้มาพบทั้งสามศูนย์สี่กับกบินบุรีนั้นทำให้เรารู้ปัญหาโดยจุดหนึ่ง แต่ระยะยาวยังไงมันก็ต้องเข้าสู่กรอบเพราะบางอย่างมันต้องใช้เงินเยอะมันก็ต้องเข้ามาสู่
มากนะครับในตอนที่ผมประชุมกับท่านในเดือนกรกฎาคม นะฮะเดือนประมาณเดือนตุลาคม เราก็ได้เห็น ป้ายมาปักว่าจะติดตั้งสัญญาณให้กับเรานะครับซึ่งตอนนี้การติดตั้งสัญญาณจราจรกำลังกำลังทำอยู่นะครับซึ่งคาดว่าจะเสร็จในไม่เร็วนี้นะครับ ก็อันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆเลยนะครับ ก็เราคงจะได้เห็นสัญญาณไฟจราจรนะฮะในขณะเดียวกันก็อาจจะได้เจอเรื่องที่ที่จะตามมาอีกหลายเรื่องนะครับซึ่ง เข้าใจว่าทาง สามศูนย์สี่กำลังคุยกับทางแขวงการทางอยู่ในเรื่องของการทำทางออกทางอะไรพวกนี้นะครับว่าว่ามันมันมันถูกต้องหรือว่ามันเหมาะสมกับสถานการณ์หรือยังนะครับ อันนี้จริงๆทางทาง
การจ่ายไฟฟ้าภายในเขตเนี่ยผู้ผลิตไฟฟ้าเป็นผู้จำหน่ายไฟฟ้าให้กับสถานผู้ประกอบการในเขตทั้งหมดส่วนที่เหลือจากการผลิตก็จำหน่ายการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโดยตรง แล้วก็การไฟฟ้าภูมิภาคเองก็ซื้อจากฝ่ายผลิตด้วยและก็ซื้อจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กเพื่อจำหน่ายกับผู้ประกอบการและผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่นอกเขตสามศูนย์สี่อันนี้ก็คือประเด็นของการไฟฟ้าภูมิภาคของศรีมหาโพธิ์แต่อย่างไรก็แต่คุยแล้ว นะคะแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ อ่าคนขายไฟฟ้าในเขตเราไม่ให้ อันนี้ก็เป็นฝั่ง หนึ่งหมื่นห้าพันคน ก็มาบอกผู้ว่าแล้วผมเปิดผมต้องการแรงงานหนึ่งหมื่นห้าพันคน อืม ก็ก็เป็นเรื่องที่เราก็ได้แต่ ต่างด้าวลำบากอ่ามันก็อ่าเข้าใจ เอารู้ปัญหาเอา
ห้านาทีก็คนรายเนี่ยประมาณหนึ่งแสนรายหนึ่งรายก็
วันนั้นนะวันนั้นนะใครที่เข้าไปประชุมกรนะ
เอาเอาตากล้องตากล้อง
อ่าท่านด้านในอำเภอเข้ามาเลยค่ะ
กันบูด